ชั่นน้องเหม่ยหลินเลเวล1 Advance นะคะเหม่ยหลินเพิ่ม7ลด2ลด2ค่ะไม่ใช่เพิ่ม2ลด2เพิ่ม4เซต0ตอบ9ถูกต้องข้อต่อไป9 7 1ลด6เซต0ตอบ11ถูกต้องข้อต่อไป6ลด4 8หากเพื่อนใส่10เพิ่ม2เซต0ตอบเลยเพิ่ม2เซต0ได้เพิ่ม2ขึ้นมาก่อนเซต0ได้ถูกต้องอีก1ข้อนะเพิ่ม3เพิ่ม9หากเพื่อนออกใส่10เพิ่ม4เพิ่ม4ยังไงคะลด3หุ้นส่วนของ3คือตอบเท่าไหร่ถูกต้อง